สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง พาหลานมาโรงพยาบาลบ่าย 2 โมงใกล้สิเคิ่งแล้ว ฮอดสิแล้วนะครับ กลับรถ อ่ะ กลับรถแล้ว เพื่อกลับบ้านนะครับ เพื่อกลับบ้านนะครับ อุ้ย คนหลายพี่น้อง โรงพยาบาลก็ได้ รถก็หลายหลายในขอนแก่น วันนี้วันอังคารพี่น้อง รถคือหลายแท้นะ เป็นจั่งซี้คู่มื้อบ่นะครับ เป็นจั่งซี้คู่มื้อบ่ รถหลายแท้นะครับ นะครับ ในเมืองสิแหละครับพี่น้องเนาะ รถก็สิหลายจักหน่อยนะครับ ภาพมันสิบ่ชัดนะครับเนาะ เพราะมันสะท้อนแสงเด้อพี่น้องเด้อ สะท้อนแสงเนาะ นะครับ ก็บ่งบอกว่าขับรถออกเดินทางมุ่งหน้าไปบ้านนะครับ เอา ครับ มัน โอ้ เทศกาลอะไรเนาะนั่นนะครับ ป้ายแดงๆ โลโร่อะไร มีงานแท้ๆ เลยพี่น้อง ศาลหลักเมืองขอนแก่นนะครับเนาะ แสดงว่าเขาเจ้าสิมีงานศาลหลักเมือง ศาลหลักเมืองขอนแก่นมีงานแท้ๆ เลยนี่ นี่เตรียมงานอยู่เนี่ย โอ้ ผ้าไหมมัดหมี่ พุ้นนะ เตรียมงานอยู่นะ มื้อใดบุพี่น้องเนาะ เตรียมงานอยู่นี่ ศาลหลักเมืองอยู่ด้านขวามือนะครับ นี่ศาลหลักเมืองขอนแก่นนี่นะครับ ศาลหลักเมืองขอนแก่นเราเนาะ นี่ศาลหลักเมืองอยู่ตรงนี้นะครับพี่น้อง สาธุ สาธุ นี่ศาลหลักเมืองขอนแก่นเด้อนะครับ ขอนแก่น ขอนแก่นนะครับ เออ จ้าดไปยาวไปนะครับ ประตูเมืองขอนแก่นนะครับเด้อนี่ ประตูเมืองขอนแก่นหมายถึงว่าเขาเข้ามา เข้าเมืองขอนแก่นเขาก็ต้องมาลอดซุ้มประตูนี้แหละ ประตูเมือง ประตูพระลับนะครับ พระลับท่านนั่งอยู่ด้านบนนั้นจะให้ศีลให้พรเนาะ ผู้เดินทางไกลๆ นะครับนะ นี่ พระลับนะครับ โอ้ ภาพมันบ่ชัดเด้อพี่น้องเด้อ แสงแดดมันแฮงเนาะ แสงแดดมันแฮงโพดนะครับ แล้วขับรถออกมาจากโรงพยาบาลศูนย์ขอนแก่น ตรงออกมาเลยครับ ตรงมาเส้นเดียวอาลาดอาลาดเลยนะครับนะ พระลับองค์ใหญ่ๆ พี่น้องเห็นบ่อยู่เทิง เดี๋ยวซูมให้เบิ่ง เห็นบ่ครับนี่ พระลับเพิ่นอยู่นี่นะ นั่งอยู่เทิง สาธุ สาธุ ถ้าใครเห็นคลิปนี้ จงมีโชคมีลาภ มีแต่รับ รับ รับ รับทุกสิ่งทุกอย่าง เงินทอง ความสุขความเจริญนะครับ ลอตเตอรี่รางวัลที่ 1 หลายๆ งวดไปโลดนะครับ นี่ พระรับนะครับ ประตูเมืองขอนแก่นนี่นะครับ นี่ ภาพสิบ่ชัดนะพี่น้อง เพราะว่าสะท้อนแสง เพราะว่ามันบ่าย 2 โมงกว่าแล้วนะครับ กาย 2 โมงเกือบครึ่งแล้วเนาะ มาหาหมอทีละเป็นมื้อนะครับ มาหาหมอนี่เสียเวลาเป็นมื้อๆ นะครับ บ่ว่ากันนะครับ เจ็บป่วยนะครับผม มันเจ็บป่วย เจ็บป่วย โอ้ น่ะ ซูมมาให้พี่น้องเบิ่งซื่อดอกนะครับนะ ประตูเมืองขอนแก่นบ่น้อยเด้ครับ ใหญ่ๆ เด้ เบิ่งใกล้ๆ พี่น้อง พุ้นน่ะ จึ่งผึ่งเลยแหละนะครับ ใหญ่มากเลยนะครับ พระรับ พระรับนะครับ เป็นพระคู่บ้านคู่เมืองขอนแก่นบ่ บ่แน่ใจนะ อาจสิเป็นจั่งซั้น เพราะว่าข้อมูลบ่ทันรายละเอียดเนาะครับ เฮาก็บ่ฮู้จริงๆ เนาะ คำว่าพระรับนี่นะครับ ชื่อท่านดีมาก พระรับนะครับ พระรับนะ ไปลุยต่อพี่น้อง เดินทางกลับขอนแก่น ออกไปเชื่อมถนนมิตรภาพนะพี่น้องเนาะ เนี่ยถนนมิตรภาพอยู่นี่ อยู่ทางหน้าเฮานี่แหละนะครับ ไปโลดนะครับ ไปโลด ไปโลด หลุดบ่น้อนี่ ไฟเขียวนี่ หลุดไฟเขียวบ่ ป๊าด ติบข้าวมากองใหญ่แท้ ติบข้าวกองนั้น ใหญ่เบ้อเร่อ กินเบิดเมืองขอนแก่นก็บ่เบิดตัวนี้ กินเบิดเมืองขอนแก่นก็บ่เบิดข้าวนะครับ อ่ะ นี่คือถนนมิตรภาพนะครับ นี่หน้าเซ็นทรัลนะครับ ไป แล้วก็ปุ้ย นี่หน้าเซ็นทรัลนะครับ เซ็นทรัลขอนแก่นอยู่ตรงนี้นะครับ ไป ถนนมิตรภาพไปเมืองอุดรต่อ โน่นน่ะ ทางอุดรธานีพุ้นน่ะ อุดรธานีหนองคายพุ้นนะครับ อุดรธานีนี่นะ นะครับ ขับรถออกจากขอนแก่นช่วงเวลาบ่าย 2 โมงครึ่งนะครับ พาออกถนน ผ่านถนนกลางเมือง ผ่านถนนหลังเมือง ออกมาหน้าเมือง ออกมาศาลหลักเมือง ออกมาหน้าเซ็นทรัล มาเชื่อมถนนมิตรภาพ แล้วก็หักขวาไปทางเมืองอุดรธานีนะครับนะ เขามาลอดอุโมงค์จุดนี้นะครับ อุโมงค์จุดนี้ ลอดอุโมงค์จุดนี้นะครับ วันอาทิตย์ก่อนนี่ก็ได้ยินข่าวว่าน้ำท่วมเมืองขอนแก่นอีกแล้ว ซั่นว่าน้ำมันระบายบ่ทัน ฝนตกแฮงนะครับนะ นะครับ ฝนมันตกแรง บรรยากาศ โอ้ ฝากถึงนะครับ ตรงลอดอุโมงค์ขึ้นมานะครับ ก็มีงานก่อสร้างนะครับ ถนนอยู่นะ กำลังซ่อมแซมอะไรไม่รู้นี่นะครับ อยู่ด้านซ้ายมือเด้อพี่น้องเด้อ อย่ามาเร็วมาแฮงหลายนะครับ นี่นะครับ ถนนกำลังทำเลยทีเดียวนะ มีกรวย โอ้ ขุดอิหยังมันก็เลิกเสียนอน กรวยตั้งเบ้อเร่อมาล่าเลยเนาะพี่น้อง โอ้ ขอนแก่นนี่มีการก่อสร้างมากมายเลยพี่น้อง ข้างทาง เตรียมก่อสร้างกันมากมายเลยเนาะนะครับ
มีบ่คะ
ถนนมิตรภาพนะครับ ถนนมิตรภาพนะ ตะกี้นอกเมืองนี่ครับ ถนนมิตรภาพช่วงนี้อยู่นอกเมืองขอนแก่นนะ ปัจจุบันนี้เป็นกลางเมืองขอนแก่นไปแล้วนะครับนะ รู้สึกว่าเจริญขึ้นทันตาเห็นเนาะ ผมติดตามช่อง YouTube หรือทีวีหลายๆ ช่อง ก็บอกว่าขอนแก่นนี้เจริญแบบก้าวกระโดดนะครับนะ นะครับ แบบก็เจริญแบบก้าวกระโดดมากนะครับ นักลงทุนก็สนใจที่จะมาลงทุนนะ ในขอนแก่นตอนนี้เนาะพี่น้อง ดูดิ ตึกอันนี้ก็สุดยอดเลย เป็นที่โรงพยาบาลศรีนครินทร์นี่พี่น้อง มันกำลังสร้างอยู่นี่ครับ ใกล้สิแล้วแล้วละ ใกล้ความจริงแล้วนะ รอตกแต่งสีก็สิคงสิแล้วสำเร็จนะครับนะ ครับ ไปลุยกันต่อ ไปเลยนะครับ อีหล่ากินข้าวกับหยังเว็น จ้าง กินข้าวกับอะไร
กินข้าวกับข้าวหลาม
<laughs> ข้าวข้าวหลาม
ยังมีข้าว
โอ้ กินข้าวข้าวหลาม แซ่บบ่
อร่อย
เออ อร่อย แซ่บหลายนะครับ หลานสาว ข้าวไม่เคยกินนะครับ กินแต่ข้าวหลาม
เมื่อเช้า
กับขนมเขียบกุ้งนะ
เมื่อเช้ากินไปหมดไม้หนึ่งแล้ว
โอเค เงียบก่อน ตอนนี้ถ่ายคลิปก่อนนะครับ ไดโนเสาร์ครูนี่ ไดโนเสาร์ครูกำลังหัวส้นกันอยู่นี่ครับ ยามคืนไฟอะละอลามนะครับ ถนนมิตรภาพ หน้าโรงพยาบาลศรีนครินทร์นะครับ ใหญ่มากนะครับ โรงพยาบาลศรีนครินทร์นี่ ตอนนั้นมานะพี่น้อง ตอนนั้นมาเยี่ยมหมู่เยี่ยมพวกที่นอนโรงพยาบาลที่กินเนาะ ถามคนต่างจังหวัดไกลๆนู่นนะ กำแพงเพชร มารักษาตัวที่นี่ ไม่น่าเชื่อนะครับ นี่ถามได้ความจริงๆเลยว่าอยู่ที่ไหน ว่าอยู่กำแพงเพชร โอ้ กำแพงเพชรมาถึงนี่เลยนะ กำแพงเพชรก็มาที่นี่รักษาตัว เจอคนเพื่อนบ้านเราด้วยนะครับ แล้วพี่น้องชาวลาวเราก็มารักษาตัวที่โรงพยาบาลศรีนครินทร์ก็หลายคนนะครับ เห็นนะครับ เห็นในคลิป YouTube บ้าง เห็นในช่องทีวีบ้าง บอกว่าคนต่างชาติก็มาใช้บริการที่นี่นะครับ นี่โรงพยาบาลมหาลัยขอนแก่นตรงนี้เนาะนะครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับ การรักษาพยาบาลตรงไหนดี ก็เหมือนคนไทยเราไปรักษาตัวที่ต่างประเทศเนาะ พี่น้องก็คงจะเข้าใจเนาะว่าตรงไหนดี หมอดี มีฝีมือ มีเครื่องมือทันสมัยเนาะ ใครๆก็ไปกันทั้งนั้นแหละนะครับพี่น้องเนาะ บ่ว่ากัน มนุษยชาติมนุษย์เราทุกคนมีสิทธิ์เท่าเทียมกันนั่นแหละ อย่าแบ่งปันวรรณะ ขอให้มีจิตนะครับ ขอให้มีความรู้สึกดีนะ มาการรักษาใครๆก็อยากหายนะ ลูกนะครับ ถ้ามีเงินมีทอง ถ้าพ่อแม่ไม่สบาย ก็อยากให้พ่อแม่รักษาให้หาย พ่อแม่คือพระอรหันต์องค์แรกของเราเนาะพี่น้อง มิฉะนั้นใคร ที่นึกถึงพระคุณพ่อแม่นั่นก็จะเจริญรุ่งเรืองนะครับเพิ่นบอกเนาะ พระดังๆ เกจิดังๆ หลายท่าน ท่านก็เคยบอกว่า ท่านมาทำบุญที่วัดเนี้ย ที่วัด ท่านไหว้พระอรหันต์ที่บ้านยัง ที่แรกผมก็ยังงงๆ ว่า เออ พระอรหันต์อะไรเนาะ ผมยังคิดว่าพระพุทธเจ้า พระพุทธรูปที่วัดที่บ้าน ก็บอกไหว้แล้วครับ เอาน้ำถวายท่านด้วย ดูดิ คือเราไม่รู้นะจริงๆ ท่านเลยบอกว่าพระอรหันต์องค์แรกของเราก็คือพ่อแม่นั่นนะครับ ให้ท่านได้มีอยู่มีกิน ท่านได้จะได้แข็งแรง เหมือนท่านที่เลี้ยงเรามานั้นลำบากเหลือเกินเนาะ กว่าจะโตมา ตอนเด็กๆ ก็ขี้แตกขี้ไล้บ้างอะไรเนี่ย เช็ดตูดเช็ดขี้เช็ดเยี่ยว ไม่สบายก็ไม่หลับไม่นอน เด็กๆ บางคนบอกมันเถียงชัดๆๆๆ เลยนะ บางคนนะครับ เด็กๆ ไม่ดีนะ อย่าไปเถียงพ่อเถียงแม่มันบาป เขาบอกว่ามันบาปนะ พระพุทธเจ้าท่านบอกว่า ถ้าเถียงพ่อเถียงแม่ในปากจะเท่ารูเข็มนะครับ ปากเท่ารู กระทืบเท้าใส่พ่อแม่ตายายนี่ก็ยิ่งหนักเลย เท้าจะเท่าพลาญหินนะ โบราณท่านบอกนะครับ จะยกไม่ขึ้นนะครับ เป็นคนบาป มีคนบาปนะครับ เพราะฉะนั้นต้องเทิดทูนบุญคุณพ่อแม่นั้นใหญ่หลวงเหลือเกิน ขนาดพระผู้ท่านสำเร็จในธรรมแล้วเนี่ย ท่านจะมองว่าพระองค์แรกของเรา คือพระอรหันต์องค์แรกของเราก็คือพ่อแม่นะครับ ผู้ให้บังเกิดเกล้าเรานะครับ เลี้ยงเรามาตั้งแต่แบเบาะ แม้แต่อุ้มท้องอยู่ 9 เดือนน่ะ พี่น้องลองคิดดูดิ กินเค็มก็ไม่ได้ กินหวานก็ไม่ได้ กินเปรี้ยวก็ไม่ได้ ต้องอดอดอยากอยากเพื่อลูกอยู่ในท้อง เลี้ยงมาแล้ว โตมาแล้ว มาเถียงอีก โอ้โห นะ ไม่ดีนะครับ เพราะฉะนั้นฟังเอาไว้เด้อนะครับ ฟังเอาไว้ อย่าไปหัดทำ พ่อแม่นั้นเหนือหัว เหนือเกล้า เหนือกระหม่อมนะครับ พระท่านบอกอยู่ตลอดเวลา ท่านมาทำบุญ พระที่บ้านท่านกินอะไรบ้างยัง ท่านอิ่มยังนะครับ มิฉะนั้นทำงานทำการแล้วก็ มีเงินมีทองก็ซื้ออะไรที่มันแซ่บๆ อร่อยๆ มาให้พ่อแม่กินนะ ท่านได้กิน แต่ท่านคงไม่อยากได้หรอกจากลูกจากเต้า แต่ว่าน้ำใจของลูกๆ อาจจะมีให้เนาะ มันก็เป็นบุญกุศลให้เรานั่นแหละนะครับพี่น้องเนาะ นะครับ ตอนนี้ขับรถออกจากเมืองขอนแก่นแล้วเด้อนะครับ อ้าว มันสิยาวพี่น้อง เว้าไปหลายมันยาวมันยืด เบิดไม้ความเว้าแฮงหลาย ถ่ายไปหลาย มันแฮ่งมีหม่องถ่ายนะครับ มีแต่แนวเห็นๆ นะครับ อ้าว คลิปนี้เฮาก็บ่มีหยังหลาย ก็อยากให้พี่น้องติดตามบรรยากาศยามมื้อแลง บ่ายๆ 2 บ่าย 3 โมง ขี่รถออกจากขอนแก่น บ่ติด รถสบายๆ นะครับ แต่หากยามมื้อแลง 5 โมงแลง อย่ามาเป็นเด็ดขาด รถติดบักแฮงเด้อครับ เด้อพี่น้อง สวัสดีครับ